เดี๋ยวกูจัดให้ไอ้เหี้ย
อันนี้ดอกไม้อะไรอ่ะ
เนี่ยไอ้เชี่ยเนี่ยกูได้รู้ไหมกูเล่นกับมันทุกครั้งกูได้แม่งนี่ตลอดอะ
นี่ดอกไม้ไหมอ่ะ กูได้มันฝนตกเว้ยกูไม่รู้มันคืออะไร
<laughs> มันคือการเผาดอกไม้
ไอ้ดิวไง
เนี่ย
ใครเผาดอกไม้กูไอ้
กูได้นี่มาแล้วแบบคือตอนที่กูดูเว้ยตรงกลางอ่ะสีมันไม่ขึ้นเว้ยมันก็แค่ขีดข้างๆไอ้เหี้ยแล้วมันไม่ขึ้นสีตรงกลาง
เชี่ยอะไรกู
เออตอนกูดูอ่ะตอนกูกด ready แล้วอ่ะตอนกูกดไอ้เนี่ยกดเริ่มเพื่อไปวาดอ่ะมันไม่ขึ้นให้
เอ้ยพี่อย่าเพิ่งไปนะ
ดอกไม้กลายเป็นอะไรก็ไม่รู้
มันเป็นการแตกสลายเหมือนแบบ
อยาก save ไว้อะ
ไม่คือ
save ไว้ให้หน่อยดิ
เดี๋ยวได้ไหม
ตอนวาดอ่ะมันจะไม่เห็นตรงกลางเว้ยไอ้ตรงที่มันอยู่ตรงกลางดอกไม้อ่ะมันไม่เห็นเว้ยตอนกูวาดแล้วอ่ะกูเลยไม่รู้ว่าคืออะไรกูจำไม่ได้